สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาทำเมนูมาม่าเกาหลีค่ะ ในสูตรของคนไทยเรานะคะ คือวันนี้แม่จะใส่เครื่องปรุงเป็นน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็น้ำพริกนะคะ ใส่ลงไปในเส้นมาม่าที่เหนียวนุ่มของคนเกาหลีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ แม่จะใช้การผัดนะคะ ผัดเส้นมาม่านะคะ ทำไมไฟไม่ติดนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะลงไป ใส่นิดเดียวนะคะ น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงนะคะเอาเครื่องแกงที่ว่าเป็นข่าตะไคร้นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เจียวให้หอมนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงเส้นมาม่านะคะ อันนี้เป็นเมนูที่แม่คิดค้นขึ้นมานะคะ ถ้าคนที่อยู่ในหอพักหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ สามารถ ทำได้เลย ให้หอมๆเลยนะคะ แม่ลองเปิด โอเค เริ่มได้แล้วนะคะ เอาแค่หอมๆพอค่ะ ใส่เส้นมาม่าเกาหลีลงไปนะคะ โอเคค่ะ พอได้แค่พริกแกงหอมนะคะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ เป็น เครื่องต้มยำของไทยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า น่าอร่อยแค่ไหนนะคะ พริกเผาให้ข้นๆเลยนะคะ แม่ต้องนิดนึง ชุบต้องเอาท้ายตักค่ะ เพราะว่า ตรงนี้มันยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ มันเพิ่งเปิดฝาเราก็คือ ยังไม่ได้ถึงก้นนะคะ ก้นของกระปุก ผัดลงไปเลยค่ะ หอมน้ำพริกเผามากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราอยากได้เผ็ดมากก็ใส่น้ำพริกเผาไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ไปอีกนิดนึง สีได้สวยๆนะคะ สีไม่แตกต่างจากมาม่าเกาหลีเลยนะคะ ของไทยเราน่าจะข้นกว่าด้วย ความเผ็ดน่าจะสูสีกันค่ะ แม่ต้องคอยเบาแก๊สแล้วก็เพิ่มแก๊สอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตัวนี้เป็นแก๊สกระทะไฟฟ้านะคะ มันจะตัดไวมาก แม่ค่อยๆใส่ เผาลงไปอีก ให้สีมันสวยๆ เราจะมาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะว่า น่าอร่อยแค่ไหน แต่เส้นมาม่าเขาคือแบบ เหนียวมากอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมรสพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผักที่เป็นของมาม่าลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ความอร่อยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เก็บอุปกรณ์ก่อน เรียบร้อยแล้วเราก็มีเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแห้งนะคะ เป็นพริกแห้งที่แม่ ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมๆกันนะคะ ตักเส้นมาม่าใส่ถ้วยที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ ผัดเรียบร้อยแล้ว หอมพริกแกงต้มยำมากค่ะ หอมพริกแกงต้มยำมากๆเลย แต่เราไม่รู้ว่ารสชาติยังเป็นความต้มยำที่อร่อยหรือเปล่า บางทีเรากินรสชาติของเกาหลีแล้วเราก็ เกาหลีสไตล์แล้วก็เบื่อแล้ว เราลองมาชิมแบบว่า รสชาติของไทยดูบ้างนะคะ ปิด จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มาม่าค่ะ มาม่าเกาหลีพริกแกงไทยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาแล้วก็เครื่องต้มยำค่ะ นี้เราจะมาใส่พริก ลงไปถึง2ช้อน 1นะคะ น้ำพริก2โอ้ย สีจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ สีสดมากๆเลยค่ะ นี่เราก็มาคลุกเคล้า อันนี้คือสูตรแบบว่า เผ็ดมากนะคะ นี่เตรียมน้ำหวานไว้เลยนะคะ ว่าจะ ลดความเผ็ดได้หรือเปล่า เรามาชิมพร้อมๆกันค่ะ อร่อยค่ะ เส้นที่เหนียวของมาม่านะคะ เข้ากับพริกแกงของไทยเรามากเลย จริงๆเพื่อนๆน่าจะเอามาต้มใส่เครื่องต้มยำนะ มาม่าต้มยำน่าจะอร่อย หอมอ่ะ ค่ะ เผ็ดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องกินน้ำ สีไม่แรงเหมือนมาม่าเกาหลีนะคะ แต่เผ็ดกว่า เพราะว่าทั้งพริกเผา ทั้งพริกแห้งที่ว่าเป็นน้ำพริกอะค่ะใส่ลงไปมันคลุกเคล้ากันแบบว่า จัดจ้านมากค่ะ ได้ความหอมของข่า หอม ยอด สุดยอดเลย พริกมีทุกเส้น อร่อย ตักพริกให้ดู ไหมคะ พริกแบบว่า จุมากค่ะ ตอนนี้ยายทวดของแม่มุ้ยกลับมหาสารคาม ไปเยี่ยมญาติ แม่มุ้ยสั่งซื้อจิ้งหรีดไปด้วย เดี๋ยวจะเอามาแกงเอามากินกับส้มตำจิ้งหรีดเอามาคั่วนะคะแกะขี้มันออกแล้วก็ เอามาคั่ว เค็มๆแล้วก็กินกับส้มตำ อร่อย ใส่ไป ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย มันมีหอมเจียวนะคะ แล้วก็กุ้งฝอย แล้วก็พริก มันทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอะค่ะ เผ็ดด้วยแล้วก็มีความหอมของ หอมเจียว แล้วก็ กุ้งแห้ง จะไม่ไหวแล้วอะ ต้องหยุดก่อนกระเพาะทะลุ เผ็ด น้ำหวาน น่าจะเป็นน้ำองุ่น มีวุ้นด้วยอร่อยมาก โอเคค่ะ วันนี้แม่มุ้ยกินแซ่บ ได้มาชวนเพื่อนๆหิวเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มุ้ยด้วยค่ะ วันนี้แม่มุ้ยไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดจนลิ้นสั่นหมดแล้ว บ๊ายบาย